เด้อพี่น้องเด้อ ตัดหญ้าน่ะ ตัดหญ้าสวนบักนัดนี่ บักนัดกำลังสุกแม่แกเลย กำลังกินนำพร้อมนี่ หญ้าท่วมหมดเลยบักนัด ตัดหญ้าก่อน เด้อพี่น้องว่า ผู้ใดว่างก็มาช่วยกันเด้อ ตัดหญ้า เก็บตัดหญ้าบักนัดนี่ หญ้านา คะน้ายังบ่ได้ตัดเทื่อพู้น พี่น้องเอฟซีว่างก็มาช่วยแด่ บ่มาช่วยก็ช่วยเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์แด่ ฝากกดติดตามแด่เด้อ ช่องก็น้อยๆ ว่ะ คนติดตามก็บ่หลายเทื่อ บักนัดก็สุกก็มีแล้ว นี่ทางนี้ก็ผ่ากินอยู่ เห็นบ่นี่ บักนัด หมากแก้วมังกรก็ออกดอกแล้วเด้นี่ ดอกแก้วมังกร พี่น้องบ่เห็นดอกแก้วมังกร เคยเห็นบ่ นี่ดอกนั้นถือว่ายุบแล้วนั่นน่ะ ใกล้สิเป็นดอกแก้วมังกรแล้ว นี่ดอกนี่น่ะ กำลังออกนี่ ตูมนี่ เห็นบ่นี่ นี่นะ ดอกนี่ก็ตูมอยู่นี่นะ ดอกแก้วมังกร นี่ดอกนี้ นี่นะ สองดอก แก้วมังกรก็ตกสระ บ่ได้เอาคืนเลย บ่ได้เอาคืน นี่ดอกนี้กำลังจ่อดอก กำลัง มื้ออื่นบานแล้วนี่ มื้ออื่นน่ะ บานสีขาวต้องผ่าเลย ตอนนี้มันบานแล้ว มื้ออื่นบานแล้วนี่ เด้อพี่น้องว่า ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ ไปเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี